สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องกินลาบเทาจ้า ลาบเทาแล้วก็มาลาบเป็ดพี่น้องจ้าแล้วก็ ต้มเนื้อเปื่อยจ้าพี่น้องผักหลายๆจ้าใส่กรอกก็มีมามาจ้ามากินข้าวนำกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีพี่น้องัปองไปสุขุสุขคนจ้า
บ
มาพอกันที่ไปแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาจ้าพี่น้องคะบ่ได้กินโดนแล้ว กินเป็นบ่เจ้า
อิหยัง อืม
ลาบเทาพี่น้องตะกี้ที่บ่ค่อยกล้ากินว่ามันเป็นอัน
ขี้ไข่น้ำ
ขี้ไข่น้ำ <laughs> มามามาจ้ากินข้าวนำกันจ้า
มาครับมา
ข้าวฮ้อนๆเลยมื้อนี้เอา
อืม
นี่ บ่ได้สดโดนแล้วลองสดเด้อจ้าพี่น้องจ้า เด็กๆสวัสดีค่ะยัง อยากกินแต่ผักน้ำแน่พี่น้องว่าอยากสด
เอานี่ดิผักเจ้าของนี่เอา
มาจ้าพี่น้องจ้าให้น้าเฮ็ดให้กินจ้าบ่ได้ไปซื้อเพิ่นแล้วจ้ะนี่ หาน้าบ่เฮ็ดให้กินที่ก็บ่กล้ากินคือกันล่ะเอา คำใหญ่ๆ
อร่อย เอาถ้ามีที่ชดเอ้ยชดลาบเป็ดแบบนี้
จับ มันละคือนก
อืม
ชอบพี่น้อง
ลาบเป็ดตุ๋นก็ได้อยู่
วางสั่น
บักพริกทอด
<laughs> นึกวิกทอด
อืม
ทำยังไง
คักเลยพี่น้องมัน อืม ต้มแล้วก็แซ่บแซ่บอีหลีอยู่
ปรุงเพิ่มปรุงเพิ่ม
บ่อ๋อว่าอยู่
นุ่มมากเหรอ
เอายุ่ง โอ้ บักพริกพ่อใหญ่แสดงว่าบักพริกแท้ อืม
อ๋อของหนูเฮีย
อืม
ครับจ้ะ มาเด้อจ้ะทางไก่ทางไก่ น้ำทิพย์พี่น้องจ้า
มาครับมามา
ลาบเทา อยู่กรุงเทพก็บ่กล้ากินเด้อจักเพิ่นสิเอามาใส่เนาะ
อืม โอ้
อืม อืม
อืม
ผักกาดเฉดจ้ะพี่น้องเฉดบก
ลองมาอยู่ด้วย
อืม แบบ
กัน
ลาบเป็ดกับทอดใบมะกรูดจ้ะพี่น้อง
ว่า
อืมงอบ
ทำยังไงเลยครับ
อืม
อืม บ่แม่นหิวข้าวบ่เหรอ
อืม เฮ็ดเวียกเบิดมื้อ
อืม
พี่น้องเพิ่นบอกว่าถึงไหนแล้วอยากเบิ่งบ้านฮอดไสแล้วซั่น ไกลแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะมันเรียบร้อยกว่านี้ก่อนจ้ะ
เป็นได นี่เนี่ย ลูกก็งิกงิกงิกแอว อยากได้ชุดใหม่บ่จ๊ะ
อืม
ได้ตุ๊กตาบ่ลูก
อยากได้ขวัญนั่นแหล้ว
อืม
อืมเสียไม่เอา ไม่เอาหรือไม่เอาอืมครับ ไม่ลองจิ้มป่ะ
อืม
ให้มีปนปูใส่น้ำลองแซ่บไอ้ปนปลาใส่
อืม
น้ำปลาดุก อืม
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 อืมนี่ นี่บักหลายหนึ่งนี่ อืม
อืม อืม
มีผู้ขี้เดียดอีกอยู่บ่
อืม
มีผู้ขี้เดียดลูกผมอยู่บ่ครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อ
ให้กะจับให้ซื่อพี่น้องบ่ได้ไปถือปากดอก
อืม
แล้วพูดถึงมันสาธารณะเนาะจ้ะ ต้องเข้าใจคนที่มักหมา อืมครับ
อันนี้ก็ว่าอยู่คือสิแซ่บ
อืม
บ่เคย ซื้อนำตลาดแล้วแบบ
อืม
รสชาตินี้นะ อืม บ่ได้ลืมเด้อ
อืม
ข้าวเบิดคำนี้
หย่อนอิ่มเขา อืม
ไส้กรอกนี่แซ่บอีหลีอยู่รับประกัน
แซ่บไปเลย
อืม
อืมสะใจเลย
อืม
ใส่ตะไคร้ บักทั่วฟักยาวพี่น้องมะเขือจ้ะ ครับ
มาบัดนี้ ฮอดที่ไส้กรอกแล้วให้ทายว่าไม้จักบาท ไม้ฟรี
อืม
ไส้กรอก10 บาท <laughs> อืม
อืม
โอ้โห แซ่บขิง เด็ดอีหลี ร้านยายนี่
อืม
เราไปขายตอนน้ำคลองถมพี่น้อง
อืม กล้องผมหนูคือจังกล้อง
อันนั้นถมคลอง
อืม อืม สะออนพักหน้าฝนจ้ะมันอัวเลย
มันตึงใช่ไหม
อืม งาม
อืม
อืม เอาข้าวอีกไหมท่าน อืม
ไส้กรอกของใหม่อยู่แล้ว คุยใส่กับลาบเป็ดมึง อืม ตามด้วยไส้กรอก
อืม หอมมันมะกรูดพี่น้อง
บ่ผิดหวัง
บ้านใกล้แล้วแล้วจ้ะพยายามเร่งสร้างมันก็เร่งให้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวได้เบิ่งแน่นอนแหละ
พี่น้องยังอยากเบิ่ง ทางนี้แฮ่งใจสิขาดแล้ว
ทิพย์ก็ยังอยากเบิ่ง
สิสมกับที่รอคอยบ่
อืม อืม อร่อย ไม่เอาไม่เอาวัน
บ้านก็สิ น่าสิสมอยู่ดอกเพราะว่า สร้างก็แบบ ส่ำว่าเป็นเจ้าของเรือน
อืม
ไทเจ้าของ
ไว้ใจมันเนาะ ก็จะดี
ว่าจั่งใดก็ได้เบิด อันนี้เปรียบเทียบว่าคือว่า สร้างน้ำบางเด้อพี่น้อง คือของเพิ่นนี่คือแบบ ได้ที่เราต้องการ แล้วก็บ่แม่นว่า เอาความสร้าง เอาความเจ้าของบ้านนะ
สร้างทั้งอื่นทั้งคนเพิ่นสิตามใจสร้างเนาะ
แม่น
อ๋อ
เราว่าจั่งซี้เพิ่นก็สิเสนอมา ให้เพิ่นแย้งว่าคันจั่งซี้มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็ให้เราตัดสินใจ
อืม
อันนี้คือเป็นข้าวหลายๆวะ
อืมอืม มันเกลืออ่อนๆพี่น้อง อืมหวาน
อะไรลูก
เบื่อบักแตงเฮ้ยอยากได้ผักบ่เฮ้ยปกติมันกินผักได้พี่น้อง
เปียให้พี่น้องมึงได้บัดนี้เอาวะ
อืม
เอาไหม ให้โดนเปีย
ไม่เอาพอพอ อืม
โอ้ย มันสิเลยไปบ่บัดนี้
อืม
อันนี้ ข้าวหลาย
อืม
ผักนิดเดียวพี่น้อง โฆษณาให้เราบักหลาย
อืม
ผมบ่มักข้าวหลาย
เอ้ยกินตอนอิ่มมันเนาะ
บ่ ผู้แซ่บข้าวหลายก็มีคือกันแต่ผมบ่มัก
อืม อืม พอแล้วเสียไม่เอา
บางคนมันก็มักใส่กรอกเปรี้ยว
อืมข้าวเหนือมา
บ่ ผมบ่มักเลย
อืม ทำยังไงพี่น้องจ้า
คือบักพริกทอดบักพริกสด
อันนี้ก็ใส่บักพริกด้วยกันเนาะ อืม
ลาบเป็ดกับไส้กรอก
ป้าสมอยากพี่น้องจ้าบ่ได้กินโดนเติบเลยเด้นี่
เบิดเลย
อืม แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลย
อืมที่ก็ว่าแซ่บ เนาะ อืม
อาชีอยากกินผักพี่น้อง
อืม
เพิ่นกินหมักแตงมาหลายขาบแล้วเลย
จม
คุยกับพี่น้องเหรอลูก เอาอะไรบอกสิชี้จะเอาอะไรคะ
เอาอะไรลูก
เอาอะไรคะบอกก่อน
ที่เอาอะไรคะ เอาอะไรคะลูก อืม เอาอะไรคะ
อืม
<laughs> พี่น้อง
<laughs> กินหลายหลาย
เอ้ย เพ้อเลย
อืม
ยังพอแล้ว
อืมเลยสิอิ่มแล้วพี่น้อง
ยัดเขายัดเขา
อิ่มแล้วจ้ะมา เอาเสีย บอกลาคุณผู้ชมหน่อยลูก
อืม ว่างเลย ปะปีบอกแล้วเมื่อ
อืมอืม อืม
ส่งอยากเว้าอยากเว้าพี่จังสิเว้าเป็นนี่แหละเนาะ
อืม
นั่งอยู่น้ำเฮาก็จมให้เฮา งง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 งอยู่ เอ้าจังซั่นล่ะพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้
จ้ะ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์ให้กัน
จ้ะ
คือเก่าด้วยครับเด้อ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย